สวัสดีจ้ามื้อนี้พี่น้องเจ๊ดวงพามา คั่วก้อยหมูเฮามื้อนี้ ก้อยใส่เลือดแล้วก็ ปรุงเครื่องใส่ แล้วก็เฮาก็ก้อยแบบก้อยดิบๆพี่น้องแล้วเฮาก็เอามาคั่วจั่งแซ่บ มันสิแซ่บกว่าเฮาคั่ว รวนสุกแล้วเอาไป ลาบ เฮาเฮ็ดแบบนี้แล้วเฮาเอามาคั่วแซ่บ ก้อยคั่ว หอมค่ะพี่น้อง โอ้ยแซ่บหลาย กินดิบก็แซ่บกินสุกก็แซ่บพี่น้องเอ้ย พี่น้องเจ๊ดวงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้เจ๊ดวงไว้แน่เด้อ คลิปหน้าก็สิได้มาจ๊วดนำกันใหม่พี่น้อง หอมหอมพี่น้อง ป๊าด สุดคักเท่านั้นนี่ แซ่บขนาด พี่น้อง ก้อยคั่ว หอมปุ๊บ อร่อยจนต้องร้องขอชีวิตเลยล่ะพี่น้องเอ้ย แซ่บคักแซ่บเนี่ย ก้อย สูตรเจ๊ดวงจ้า ก้อยหมูพี่น้องนี่ก้อยหมูคั่ว ก้อยดิบแล้วก็เอามาคั่ว แซ่บแซ่บแซ่บคัก คักขนาด บ่ต้องคั่วไฟแฮงพี่น้องคั่วไฟอ่อน มันสิไหม้ ว้าว ไปเฮาพี่น้อง จ๊วดนำกัน จ๊วด ของอร่อย ของแซ่บ ของนัวมื้อนี้
ไปพี่น้องเฮาบัดนี้ เดี๋ยวเจ๊ดวงพากินข้าวนำกันพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน ก้อยหมู ก็สิมีอันอ่อมเนื้อพร้อมพี่น้อง มื้อนี้มีอ่อมเนื้อกับอันตำบักหุ่ง กินกับข้าวเหนียวแซ่บๆ มื้อนี้ ไปเฮา
งานพี่น้องมื้อนี้เจ๊ดวงพามากินก้อยหมูสุก ก้อยคั่วพี่น้อง แซ่บหลาย แกงอ่อม อ่อมเนื้อพี่น้องเนี่ย ของพาครับ แซ่บๆ พี่น้อง มา มาพี่น้อง มาแซ่บ มาจ๊วดนำเจ๊ดวงเด้อ มื้อนี้เด้อ